ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ วันนี้ต้องมาตอบคำถามแฟน เรื่องของต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าตะขบ นะท่านถามมาบอกว่าอาจารย์ครับ ตะขบเนี่ย มันมีกี่อย่าง และมีบางคนเขาบอกว่า ตะขบไม่ควรจะปลูกในบ้านจริงไหม และ อยากจะฟังความคิดเห็นของอาจารย์ว่า เรื่องของต้นตะขบนั้นเป็นอย่างไร นี่ก็เป็นคำถามโดยสรุปนะครับ ก็เดี๋ยวนี้เราไม่เอ่ยชื่อเอ่ยเสียงแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าความเป็นเฉพาะบุคคลอะไรก็ไม่ให้เอ่ยกันก็ไม่เอ่ยนะ อย่างนี้ครับ ตะขบในปัจจุบันเนี่ย มันก็มีตะขบที่เราปลูกกันอยู่โดย ทั่วๆไปเนี่ย อันนั้นเรียกตะขบบ้าน นะ แต่ว่าอีกชนิดหนึ่งเนี่ย บางคนก็เรียกว่า ตะขบยักษ์ นะครับตะขบยักษ์ อันนี้ตะขบยักษ์นี่ตอนหลังก็รู้สึกว่าจะปลูกกันเป็นการค้า เราไปไล่ทีละตะขบ อย่างตะขบ ถ้าพูดถึงคนไทยเนี่ยคิดเล็กคิดน้อย เชื่อเรื่องโชคเรื่องลาง เชื่อเรื่องชื่อ นะอย่างต้นไม้บางต้นเนี่ย ชื่ออะไร แก้วเจ้าจอมโอ้โห ราคาแพง นะทั้งที่ผมดูแล้วก็ว่าเอ๊ะ ต้นไม้ต้นนี้มันก็ดูแล้วมันก็ธรรมดาธรรมดา ดอกออกมาก็สวยละแต่ว่ามันก็ไม่เท่าไหร่ นะเราก็รู้สึกอย่างนั้นแต่ชื่อเขาชื่อแก้วเจ้าจอมอ่ะ เพราะฉะนั้นเอาหน่อยเอาหน่อยก็เลยซื้อกันต้นหนึ่งนะเป็นหมื่น <laughs> แต่พอบอกต้นตะขบ นะอย่างบ้านผมนี่ชอบปลูกตะขบ เพราะอะไรเป็นคนชอบดูนกครับ นะ คุณป้าข้างบ้านเขาก็บอกอาจารย์ จะไปปลูกทำไมตะขบ ประเดี๋ยวมันก็ขบเดี๋ยวมันก็กัดเอาอ๋อนี่ผมก็เพิ่งเข้าใจ ว่าเดี๋ยวมันขบมันกัดเอา นะฮะ เราบอกชื่อไม่เป็นมงคล ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมันมาขบมากัด เหมือนมะขวิดไอ้มะขวิดนี่ก็มันมีเหตุผลว่าถ้าลูกมันใหญ่แล้วมันตกลงมาหัวมันจะแตกเขาก็เลยบอกว่าไม่อยากให้ปลูกในบ้าน นะครับเนี่ย มะขวิด นะครับหรืออย่างตะขบแต่จริงๆแล้วเนี่ย ตะขบเนี่ยนะครับ มันเป็นพืชที่ให้ร่มเงาดีนะ เป็นไม้ที่ก็ไม่สูงมาก ให้ร่มเงาดี นะฮะและใบเนี่ยเวลามันร่วงหล่นลงมานะครับ โอ้ยเอามาหมักเดี๋ยวเดียวละ ใบมันย่อยสลายแล้วได้ปุ๋ยแล้ว เมล็ด ก็บางต้นบางเมล็ดก็งอกใหม่ขึ้นมาแล้วก็เมล็ด ตะขบก็เป็น อาหารเลี้ยงนก นะครับ นกเนี่ยเวลามันหิวขึ้นมานะ ไม่ต้องตะขบสุกแล้วครับ ลูกเขียวๆเนี่ย มันก็มากินแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งนกประหลอด นะครับ ตัวก็ออกสีเหลืองๆอมเขียวหน่อยนะฮะ เนี่ย ผมก็ชอบดู เพราะที่บ้านเนี่ยปลูกตะขบเยอะ นะครับทีนี้ไอ้เวลาปลูกตะขบเนี่ย ที่ผู้คนเขารังเกียจ เขารังเกียจอะไร บางคนไม่ชอบใบไม้ร่วงขี้เกียจกวาดเขาก็รังเกียจ บางคนไม่ชอบลูกตะขบ ที่มันสุก แล้วมันตกหล่นลงมามันให้ร่มเงาก็จริงแต่ถ้าเอารถไปจอด บางคนนี่เขารักรถยิ่งกว่ารักเมียนะ ตะขบหล่นไปบนกระโปรงรถ เปื้อนหน่อยนะโอ้โหจะเป็นจะตายแหละครับ นะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ชอบ แต่สำหรับผมผมชอบ นะฮะ แต่ว่าไอ้ที่เขาบอกว่ามันจะขบจะกัดแต่มันไม่ใช่หรอกความหมายมันคือว่า ถ้าคุณปลูกตะขบเนี่ย มันจะลามไปเรื่อยครับ ไอ้ที่มันลามเนี่ยไม่ใช่เพราะเมล็ดหรอก เพราะว่าตะขบ พอรากมันเลื้อยมันเดินไปถึงไหนนะครับ มันจะมีต้นใหม่เกิดขึ้นมานะครับอันนี้ไม่ได้เกิดจากเมล็ดนะ เกิดจาก ต้นใหม่เกิดขึ้นมา แล้วมันลักษณะเหมือนกับไอ้มะเร็งนะ คือถ้าตัดไปแล้วตัดไม่หมดนะมันเกิดใหม่เยอะ นะผมก็ไม่รู้มะเร็งเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะแต่ว่า ลักษณะมันเป็นแบบว่า ถ้าคุณไปตัดต้นแม่ออกปั๊บเนี่ย ไอ้ต้นลูกนะโอ้โหรอบต้นเลยครับ มันจะขึ้นมาเป็นดงเลย อันนั้นอะ อย่างผมชอบเพราะอะไร เพราะว่าผมไม่ได้ปลูกพืชเป็นการค้าอะไรผมก็ปลูกแล้วก็ ชอบร่มเงา ถ้าไปดูดิ ร้านขายลาบส้มตำ ตามริมถนนหนทาง ร้านไหนปลูกตะขบ อยู่หน้าร้านนะก็โอ้ย ใครๆก็แวะ เพราะมันร่ม นะครับ แล้วก็ต่างจังหวัดนกมันก็เยอะ ลูกไม่ทันได้สุกตกลงมา นกมันก็กินหมดแล้ว นะครับ เนี่ยแต่ทีนี้ไอ้ความ ไม่รู้เรื่องของทิดบ้วนบางประมาสมัยหนุ่มๆ ตอนยังไม่รู้จักตะขบดีครับ โอ้อยากได้ต้นไม้อะไรที่มันโตเร็วๆบ้านฉันมันดินโล่งๆมันร้อนเหลือเกินแดดส่องทางทิศตะวันตกมันร้อนมาก เราก็เห็นว่าไอ้ต้นตะขบเนี่ยมันร่มดีแฮะ ทิดบ้วนบางมาก็อยากได้ต้นตะขบ ไปเห็นต้นตะขบที่ไหนเราก็ไปขอเขาขุดมา เอาขุดมาปลูก มันก็ตายทุกที นะครับ เอ๊ะจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย ปลูกตะขบแล้วมันมีน้ำอยู่ใกล้ๆ พอปลูกเสร็จปั๊บ นะพอขุดได้ปุ๊บ ขุดสกัดรากนะสกัดรากมา พอได้ปั๊บก็ใส่กระถาง แล้วก็รดน้ำเลย เอ้าปรากฏว่าต้นมันไม่เหี่ยวครับ ใบมันกลับเต่งตึงปึงปังขึ้นมาเลยครับ คราวนี้ผมก็เลยทดลองดิ ทดลองว่าปลูกตะขบขุดมาตั้งไว้กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง แล้วก็ค่อยรดน้ำกับพวกขุดปุ๊บรดน้ำปั๊บ ดูสิต้นไหนจะเป็น ปรากฏว่าไอ้ต้นที่ขุดปุ๊บรดน้ำปั๊บถึงจะเป็นครับ นะแล้วก็ได้น้ำสม่ำเสมอในระยะแรก นะฮะต้นมันก็จะเจริญเติบโตต่อไป นะครับอันนั้นก็เป็นตะขบ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่คนเขาไป รังเกียจตะขบก็คือว่า บางครั้งกิ่งเนี่ย เนื่องจากมันแผ่โดยรอบเลย นะมันแผ่กิ่งก้านสาขาดีเหลือเกิน บางคนบอกโอ้โหเก็บยาก เวลาตัดตะขบเสร็จปุ๊บสมมติเอาไปกองไว้เงี้ยโอ้โหกิ่งมันแผ่ทั่วไปหมด อ้าวท่านก็อย่าไปทำอย่างนั้นสิครับ วิธีง่ายๆนะเวลาตัดตะขบนะ อย่าตัดบนลงล่าง ถ้าท่านหวดจากข้างบนลงข้างล่างแล้วก็ ไม่ค่อยขาดหรอก นะ ท่านต้องตัดจากล่างขึ้นบน นะจากโคนไปยอด นะทีนี้พอเอาจะไปตะแคงได้ยังไงเอาเนี้ยสมมติตอนแรกเราจำเป็นแล้วต้องเลื่อยมันลงมาก่อน ทีนี้พอกิ่งมันใหญ่ๆมันแผ่ใช่ไหมครับไอ้กิ่งย่อยอ่ะ ท่านก็เดินหันหน้าไปทางโคนต้นไอ้โคนกิ่ง แล้วก็ใช้มีดเนี่ยมือขวาใช่ไหมใช้มีดเราก็อยู่ทางซ้ายมือใช้มีดเนี่ย สับ จากไอ้ทางโคนไปทางปลาย มันจะขาดโดยง่ายเลยครับมันไม่ไปสวนเสี้ยน นะครับ เพราะฉะนั้นทีนี้พอเหลือกิ่งไม่ใหญ่มาก เราก็หักสิ วิธีหักก็คือว่า ดึงจากปลายลงมาหาโคน ดึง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 ลงมา แล้วก็หัก เชื่อไหมครับว่ากิ่งตะขบกิ่งใหญ่ๆเนี่ย นะทิดบ้วนบางมาเก็บเหลือแค่กำมือเดียวเอง นะครับ นะจากใหญ่ๆหักออกมาเป็นเส้นตรงแล้วก็หักงอลงไป นะครับ มันจะเหลือนิดเดียวมันจะไม่แผ่กว้างแต่ว่าถ้าปล่อยให้ตะขบกิ่งแห้ง นะครับ กิ่งแห้งแล้วก็แผ่อยู่อย่างนั้นใบร่วงแล้ว โอ้โหอันนั้นเก็บยากเลยแหละ นะครับแล้วเผลอๆจะทิ่มจะสวนมือเอาด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นประสบการณ์เรื่องตะขบ ไอ้เรื่องนี้นะ สมัยหนึ่งทิดบ้วนบางประมาเคยไปทำทีวีช่องหนึ่ง ที่เลขมันน้อยๆอ่ะ นะช่องดังเนี่ย เขาเคยชวนไปทำ ตอนนั้นเขาจะปลุกคนให้ตื่นตี 3กว่าๆผมก็ไปทำครับใครให้ทำอะไรผมก็ทำหมดอะ ตี 3:30ชื่อรายการบ้านลุงบ้วน แล้วผมก็ไปถ่ายเรื่องตะขบที่บ้าน แล้วผมก็สาธิตวิธีการเก็บตะขบอย่างที่ท่านเล่าให้ท่านฟังนี่แหละ วันหนึ่งผมไปเชียงใหม่ ไปที่ตลาดไนท์พลาซ่าเชียงใหม่ นะโอ้คนทักผมเกลียวกราวผมว่าเอ๊ะทำไมคนแถวนี้รู้จักผมเยอะ เขาบอกกำลังเก็บร้านพอดีบางคนก็บอกถึงบ้านพอดีเลยได้เปิดดูทิดบ้วนบางประมา รายการบ้านลุงบ้วน นะครับ ปรากฏว่าไงครับ ก็ปรากฏว่า มีเด็กหนุ่มอยู่คนบอกโอ้โหผมชอบอาจารย์มากเลยบอกชอบเรื่องอะไรครับ บ้านผมมีตะขบ เวลาผมตัดกิ่งแล้วโอ้โหมันแผ่มันเก็บยาก เห็นอาจารย์เก็บใบตะขบให้ดูเนี่ยโอ้โหถูกใจสุดๆนะฮะนี่ก็สมัยก่อนเนี่ยเขาก็มีนักจัดรายการข่าวดังใช่ไหม เขาก็จัด6 โมง ต่อมาเขาก็อยากจะปลุกคนให้ตื่นเร็วขึ้น เขาก็ให้ผมไปทำรายการ ตีสี่ครึ่ง เขาบอกเดี๋ยวพอคนเริ่มดูอาจารย์แล้วนะ เราก็จะให้อาจารย์เลิกทำ แล้วก็เราจะมาทำข่าว ไอ้ผมก็ไม่เชื่อเขาหรอกบอกว่ามันจะทำใจกันได้ยังไงแหมคุณให้ผมมาทำพอรายการเริ่มมีคนดูคุณปลดผมเลยเหรอ เราก็ไม่เชื่อเอ๊ะแต่ถึงเวลาเขาทำจริงครับอ้าวพอคนเริ่มตื่นมาดูข่าวเขาตีสี่แล้ว เขาก็ ล่น มา ตีสามครึ่งเนี่ยผมก็ไม่เป็นไรเขาให้ทำเราก็ทำเขาให้เลิกเราก็เลิกนะที่วนวางมาก็สบายๆแบบนี้แหละนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID ไลน์สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็นพรีแอมสาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร